สวัสดีครับหนุ่มอุบลคนชุมพรครับ วันนี้ก็พามาย่างเลาะป่า ป่าปาม เบิ่งทิวทัศน์หกอีหลี ลูกน้องเล่น ปาล์มกับแพง แต่บ่มีปาล์มสุกครับบรรยากาศ ทางใต้ครับ เป็นภูเป็นเขาสินะครับก็ม่วนไปอีกแบบอีกอย่างหนึ่ง ครึ้มครับมื้อนี้อยู่ไสครึ้มแน่นออยู่ชุมพร ครึ้มตกเป็นช่วงๆตกๆหยุดๆพอปานนี้แหละครับ แต่ว่านี่หน้าหนาวไอ้มุมนี้ ผมยืนเบิ่งซุปีครับมันสิมีหมอก หมอกงามงามครับหมอก แต่นี่ฝนบ่ทันหมดคันฝนหมดนี่ก็คือสิมีหมอกแหละครับ แต่ทางอีสานบ้านเฮาคือสิมี เย็นมีหนาวล่ะบ่ครับมีหยังก็ไอ้ คอมเมนต์มาได้เด้อครับ นี่ครับทำเลทิวทัศน์ มีลูกน้องเล่นน้ำสองตัวนี่แหละกับไก่ อันนี้สวนข้างกันครับสวนเพิ่นสวนเพิ่น มันสวนเจ้าของดอกสวนเจ้าของมีแต่อัน สวนปาล์มสวนนี่สวนทุเรียนเพิ่น ครับครึ้มฝนสิตกแล้วพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ก็สิ แดดทางเพิ่นเป็นทาง บ้านพี่น้อง บ้านแม่กับพูนสวนปาล์มฟังพูน นะครับ บรรยากาศดีเลยครับทาง ก็ไอ้คือยัง คดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคืองูนี่แหละครับแต่ว่า บรรยากาศหน้าหนาวนี่โอ้งามดีครับ น้องสองตัว แล่นนำก้นตลอดพุ่นครับ แต่อยู่นี่ สิสิบเอ็ดโมงแล้วก็ยังบ่ทันไอ้มีแดดออกน้อยๆครับ นี่นะครับ ให้ก็หก สวนปาล์ม ปาล์มแพงแต่ บ่มีปาล์มขาย ไก่ ไก่ก็มีเลี้ยงไว้ พอได้อยากได้กินคือ ตามภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ครับมุมนี้ก็บรรยากาศดี แต่ก่อนกับบ้านอยู่นี่แหละครับมันอันนี้เลยย้ายบินอยู่เทิงเขา ถึงสิป่าสิอันนี้อยู่แต่กติด ถนนนี่แหละครับ บ่แม่นหยังดอกไอ้รำคาญ เสียงรถเสียงอันนี้ครับมัน เสียงดังข้างทางคนมักเงียบคือว่าเนาะครับ ย่างออกหน้าเลย นี่ครับ บรรยากาศดีทิวทัศน์ดีตัวทางใต้ แต่การอยู่การหาอยู่หากิน ก็สิง่ายกว่าทางอีสานเฮาอยู่ครับ นกหนูปูปีกหลายทางพี่ ลงคลองลงหยังก็พอได้กินพอได้หยังอยู่นี่ล่ะ สิอยู่ไสก็ คนอีสานคือเก่าล่ะครับ ทำมาหากินคือเก่า ก็ม่วนคือเก่านั่นล่ะ อยู่ไส ก็สิม่วนคือกันเนาะครับ คนไทยเรา ไปไสมาไสว่าแต่รู้จัก ทำมาหากินก็บ่อดตายดอกครับ ก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับที่ จาก ถิ่นจากฐานมา หาอยู่หากิน หาทำงาน แต่นี่ก็ มาอยู่ชุมพรนี่ก็บ่แม่นนี่ดอกครับก็ ดีที่ว่ามันบ่ได้อันนี้ มีที่มีทางขายไร่ขายนามา ซื้อที่ซื้อทางก็พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล่ะครับ บ่หลายแต่พอได้อยู่พอได้กิน ปลูกหยังก็พอได้กินอยู่ ก็อยากไป เที่ยวบ้านเที่ยวอีสานอยู่ล่ะครับคิดฮอด พี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอนาจะหลวย ไร่ข้างกัน อยู่ป่าอยู่เขาก็บ่ได้ ห่างไกลความเจริญปานใดดอกครับ ก็ติดทางนี่ล่ะ ไปตลาดตะลีก็สามสิบ สี่สิบโล นี่ก็สวนเพิ่น ใกล้ๆกันเขาก็ตัดหญ้าตัดยู แปลนละ ส่วนมากงูหลาย สวนปาล์มงูมากินหนู หาย่างเลาะ เมืองปาล์ม มัน ราคาดีก็ แต่บ่มีปาล์มขาย สุกนำบ่ทันวันต่อไป สิเฮ็ด อาชีพหยัง จากบ้านจากเมืองมาก็ สู้ๆเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน คนอีสานนำกันคน ไทย ทั่วประเทศของเรา สู้ๆไป อย่าเจ็บอย่าจน ไผมาก็ฝากกด ติดตามกดได้กระดิ่งแจ้งเตือน ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆขึ้นมา ให้มันแจ้งเตือนให้เด้อครับ ครับต้นหมากต้นหยัง นี่ก็ผิดต่างกับไอ้อีสานเฮาอยู่ดอก มันก็เลี้ยงหนู เลี้ยงหนูพุก หนูพุกมันบ่ค่อยหลาย ทางใต้มันบ่หลายคืออีสานเฮา ก็เลยเลี้ยง เลี้ยงใส่ท่อบล็อกท่อน องไว้อบไว้หยัง ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้กินล่ะครับ อยู่ไส ว่าแต่บ่อดบ่อยากอายเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่ไสก็พออยู่พอกินน่ะนะครับ รู้จักทำมาหากินรู้จักเฮ็ด อยู่ก็อยู่ผู้เดียวล่ะครับ ตามประสาคนหนุ่ม ไผเข้ามาเบิ่งก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับว่าเออ คนอีสานบ้านเฮาจากบ้านจากเมืองมา มาหาสู่ดิ้นรนเฮ็ดทำมาหากินอยู่ ทั้งภาคใต้ภาคนี้มันเป็นจั่งใดบรรยากาศ ช่องทางหากินเป็นจั่งใดก็ หาอยู่หากินง่ายอยู่ครับ นกหนูปูปีกก็พอได้อยู่พอได้กิน พอได้หาพอนี่ อยู่ไสก็บ่เกียจคร้านบ่นี่ ก็พออยู่พอกินเบิดนั่นล่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยเด้อครับเด้อ หนุ่มอุบลคนชุมพร สวัสดีสุผู้สุคนครับ